แซม
อาการคนกินหมาเด้อนี่
อันนี้ล่ะคือคนสูบม้า มึงเฮ็ดหยัง
เนี่ย ไปกินม้า ม้าเข้าแล้วเป็นได้แล้วนั่น ลายแล้ว
ม้า เห็นบ่ ประสาทมันฝ่อแล้ว เห็นบ่ มึงเฮ็ดหยังบ่สอบ ถ่ายรูปมันเบิ่งบ่
อัดคลิป มันสิฮู้โตของมันอยู่ แต่ว่าเหมือนเขาเอาผงให้มันกินบ่
โอ้ย ย่านแม่นอยู่ เขาสิเอาให้กินหลายอันเด้ เบิ่งบักแซมเป็นทางใหม่เลย
เพื่อนถ่ายรูปกูดิเพื่อน
บ่แม่นม้าอย่างเดียวหรอกเขาว่านี่
ถ่ายรูปกับน้องแซม
สงสัยบ่แม่นแต่ม้าเนาะ
โอ้ย ดีแหละ
แซม มึงไปกินหยังนำเขามาในมื้อนี้ พอปะดาละมึงน่ะ มันเบิ่งบ่ได้ละ มันบ้าเข้าสิงละพุ้นน่ะ
โอ้ย โอ้ย
ผีกูหลอก
นั่น
นั่น ประสาทหลอนละ เห็นบ่
ผีหลอกละบาดนี้
ประสาทหลอนละ
เจ้าอยู่ซื่อๆ เด้อ เจ้าบ่ต้องให้เงินข่อยตั้งแต่นี้ต่อไปได้บ่
นั่น ฟัง
แม่ เด้อ นับมื้อนี้เป็นต้นไป ข่อยสิเซาขอเงินนำเจ้ากับพ่อกับไอ้ซอบ
เออ
ได้บ่
เออ
ข่อยใหญ่แล้ว
เออ
ข่อยสิหาเงินเอง
เออ
ข่อยสิหาเลี้ยงซุมเจ้า
เออ
จำได้ จำไว้
เออ
ข่อยสิบ่ขอ
อัดไว้แม่ อัดไว้แม่
ไอ้ซอบถ่ายไว้
เออ อัดไว้เลย
เออ กูมีคลิปเด้อ
เจ้าอยากรวย
มีหลักฐานเด้อ
เออ ถ่ายไว้ ถ่ายไว้เฮิงๆ
เออ
เออ
เชื่อข่อย
เออ
เออ
ปั่นใส่ดังหู
ฟังข่อย ข่อยสิเว้า เบิ่ง
เออ เอา เอา ผีเข้าแล้ว เอา
ฟัง ฟัง
ฟัง
ฟัง
อัดคลิป ไอ้ซอบ
ผีเข้าแล้ว
ไอ้ซอบ
เออ มึงไอ้ซอบเป็นดาราอยู่นั่น
เอา
ไอ้ซอบ
เออ
ไอ้ซอบ
เออ
ไอ้ซอบ
เออ
อัดคลิปแล้ว
เออ
เออ เออ
เออ
มึงเบิ่งเอา มึงถอยเลยมึงกับมึง
จำไว้
เออ
ข่อยคือขุนพันธลักษณ์ราชเดช
เออ เออ
แซม
เออ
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 นับมื้อนี้เป็นต้นไป
เออ
ข่อยสิบ่ลองดีนำไผ
เออ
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 อันนี้ข่อยสิเล่น เออ บะ จำไว้
เออ จำไว้
ข่อยเว้าว่าจังใด
นี่แหละอาการม้าเขา
สิบ่ขอเงินบ่
จำไว้ เจ้าอย่าว่าข่อยขี้ยา
โอ้ย เบิ่งตีนมันเด้อ เด้อ เด้อ
เจ้าอย่าว่าข่อยขี้ยา
เออ
เด้อ
เออ
ข่อยชื่อว่าหยังเจ้าว่า
จักแล้ว
เจ้าเว้ามา
บักแซมฟ้า
เออ
อาจารย์ของมึงน่ะบักแซมฟ้า
เจ้าว่าข่อยเป็นไผ
ลูกบักบัด
เออ
ลูกอีจุก
เว้าดีๆ
เฮ้ย
ถ่ายไว้ ถ่ายไว้ เจ้าจะได้เงินจักบาท
เออ
ฮะ
500 ล้าน
ข่อย
น้ำพวกเรายัง
หน้ากูเออว่ะ ถ่ายไหมดิ
ถ่ายไว้เด้อ
เออ
ข่อยให้เจ้าผู้ละหมื่นล้าน
เออ
ได้หลายกว่า
เออ กูสิถ่าเบิ่งนี่
ใส่
แม่
เอา มึงเกิดมาใส่เอา
แม่ แม่ ข่อยขอโทรศัพท์เครื่องหนึ่งได้บ่
เฮ็ดไดก็สิไปหาเงินมา
แม่
สิว่าสิมาขอเงินมาเคย
มึงสิมาขอโทรศัพท์กู
กูดิ
มึงจะไปเฮ็ดหยัง ไปโทรซื้อมาบ่ ฮะ มึงสิไปโทรซื้อมา
ถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อนฟังแม่เว้า
ฟัง
แม่ผมมีพาคุณ
เออพี่มาคุณนะ
งานมันเกิด
เออ
งานมันเกิดคือซื้อโทรศัพท์ให้ลูก
ขอ ผีเขาอยากได้ของนี่ว่า ผีเขาอยากได้ของนี่ร่างทรงร่างทรง
เครื่องเก่ามึงไปใส่เครื่องเก่ามึงน่ะ
เครื่องเก่าข่อยดึกถิ่ม
เปลี่ยนแลกมากินแหละ
หน้าจอมันเพ
เอาไปแลก
จำไว้เด้อ
โอ้ย
มากินแหละ
แลกมากินแหละ
ไอ้ซอบ ไอ้ซอบ
แลกมากินแหละ
ไอ้ซอบ
สปอ
เอ อ
ไอ้ซอบ
จะมาเห็นโทรศัพท์เพิ่นแลกมา
เออ
ไอ้ซอบเล็กนะ
กินแหละ
เออ
น้อยจังโต
อย่าว่าเรื่องพวกนี้ข่อยบ่สน ลืมไปเลยพวกมา
เออ
เอาไปแลกมากินแล้ว
มาสั่งสอนอย่างใด ข่อยสิจัดให้ดอกพวกนี้
เออ
กูถึงวิชาแล้ว
เด้อ มันบ่เกี่ยวอย่าเล่นน้ำข่อย
อืมมีใครเดี๋ยวน้ำมึงดอกได้นี่
กูถึงวิชาแล้ว
ปะ
ป่ะ
อืม
ป่ะ
อืม
เออไอ้ซอบ
อืม
แม่
อืม
จำไว้
จำไม่ยัง
อืม
เออ
นี่สิจำยังกับกู
ไม่ยังจำ
จำไว้เด้อเงียบๆกัน
เออ
เออข่อยคือคุณพันธลักษ์ราชเดช
เออ
ราชการใด
ข่อยบ่ ไอ้ซอบเปิดเพลงคุณพันธลักษ์ราชเดชให้แม่ฟังแหน่
บ่มีบ่มี
ไอ้ฟุกมานี่เปิดเพลงคุณพันธลักษ์ราชเดชแม่ผมฟังแหน่ขอเพลงหนึ่งข่อยบ่ลืมบุญคุณดอกนะข่อยให้เห็นหมดทุกคนบักนั่นสิเล่นน้ำจังได
กูยัน เออกูยันมึงดังอยู่มื้อนี้
เออ
มึง
มึงอย่าปล่อยไปลูกเจ้า
บักนั่นสิเล่นน้ำจังได
อย่างไอ้ลูก
มันเล่นน้ำของแท้
เออ
ข่อยให้เบิ่ง เปิดให้แม่ผมฟังคุณพันธลักษ์ราชเดชเอาโลดเอาโลดเอาโลด
เน็ตเบิร์ด
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลย บ่เป็นหยัง ไอ้ฟุกมีเพลงยังไง
จัดไปบัก
บ่มีบ่ได้เปิด
จัดไปจัดไป
ถ่ายไปก่อนถ่ายไป
บักคำผานบักคำผาน
ถ่ายไว้จำไว้เด้อ
อีเมขอเงินแน่หั่นเด้
จำไว้
อีเมขอเงินแน่หั่นเด้
เออ กูว่าลง YouTube ปุ๊บนี่กูว่ามึงดังเลยแหละ
เลยลงเด้
ปะ
ขายหน้าขายตา
ภาษากูแต่งเพลง
นี
กูสิจัดให้
่ เออ
ปะ
แต่งจังไดเพลงลองฟังหน่อยค่ะ
บ่ว่าบ่ว่าอันนี้บ่ว่า
แต่งบ่เป็น
อืม
สูเจ้าหักสำใดกูบอกมึง
อ่า
มึงจำไว้มึงถ่ายไปก่อน
อ่า
เดี๋ยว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 
อ่า
เดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวฮัลโหลฮัลโหลเออ
ฮัลโหลฮัลโหล
อ่า
มึง
โอ้เป็นแหลกกินแต่มื้อใดเนาะ
หยุดอย่าเว้าเรื่องพวกนี้ข่อยสิบ่ขอเงินพ่อแม่
เออ
ข่อยได้เงินปึ๊บ
ที่แน่ๆโทรศัพท์น่ะเขาเอาไปแล้ว มึงจังไดมึงก็บ่ได้แน่นอนหลายเครื่องแหละ
มันแรกแล้วตัวหนึ่ง
เจ้าคุ้มอยู่บ่
ซื้อให้กับเครื่องแล้ว
บ่คุ้มเลยที่กูให้โทรศัพท์มึงมาจากใครเครื่องแหละเอาไปแลกกินนี่
ที่ข่อยบอก เจ้าฟังข่อย นับแต่นี้เป็นต้นไปข่อย
มึง
เออ
สิหา
สิบ่ได้เลยกูสิบ่ซื้อให้มึงเลย
ครับ
เพราะว่ามันนับเครื่องบ่ได้แล้วมึงก็ไปใส่ในทางที่ไร้ค่าไร้ประโยชน์
เออ
เอาสำเนียงเด้อ
เอาสำนีก่อน
เออ
บ้า <laughs> ช่างไงทั้ง